มาจากสุพรรณบุรีนะครับชุดนี้
บ้านดอนคา
บ้านดอนคา
เสียงปรบมือด้วยครับโอ้โหเราเวียงจากบ้านดอนคา
บ้านดอนคาสุพรรณบุรี
สุ พรรณบุรีสุดยอดทีเดียวเลยครับรวมอายุแล้วไม่ต่ำกว่า 1,000 ปี โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวลำดีต้องมีมาลัยน้ำใจมอบให้
รางวัล ครับ ชุดนี้นะครับมาจากดอนคาสุพรรณบุรีนะครับนำทีมโดยประธานชมรมนะครับคุณชุติมา
ชุติมา
ศรีชัยนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยสักครั้งนะครับ
โอ้ประธานชมรมหน้าตาดีด้วย
ครับเป็น MOU กับคณะศึกษาศาสตร์ของเราที่นี่นะครับทุกครั้งที่เรามีกิจกรรมนะครับชมรมนี้จะมาร่วมทุกครั้งและปีนี้ก็ยังร่วมบริจาคให้กับทางคณะเราด้วยอีก
โอ้โห
1,000 บาทนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ค่อยๆนะครับ
พร้อมด้วยชมรมทุ่งกำลังโหมแม่เสือแล้วก็
ค่อยๆ ค่อยๆรับ
จาก <laughs> แม่เสือมาลำอยู่นี้ด้วยนะครับก็ร่วมบริจาคให้เราอีก 1,000 บาทนะครับขอเสียงปรบมือให้จากทุ่งกำลังโหมนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับ
ประธานชมรม
ครับ ช่วงนี้
ตำบลอาจารย์สำราญครับประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลทุ่งกระผมอาจารย์ณรงค์พันโพใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับประธานที่ใจกว้าง
ครับ
เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ
รำดีมีรางวัล
ใช่และโอกาสนี้ใครขอเรียนเชิญ
เคยเชิญ
คุณ
ครับ
บุญเรืองจันยาศรีได้มอบรางวัลให้ครับ
ครับ
และผู้รับมอบประธานชมรมก็เชิญครับ
เชิญ
สุดยอดทีเดียวครับ ลำดีเต้นดีต้องมีรางวัลเขาบอกว่า